ไลฟ์ทุกวันเพื่อเปิดค่าการมองเห็น เพื่อนๆว่าไหมช่วงนี้มันเงียบๆไงก็ไม่รู้เนาะคนที่ถูกเชิญให้ได้รับการตั้งค่าแล้วเห็นอย่างได้ชัดก็คือคนที่ออกมาไลฟ์สดอย่างนี้ด้วยนะคะก็จะมีคนติดตามเยอะทีเดียวในแต่ละรอบยี่สิบแปดวันเพราะว่า จะได้รับความนิยมนะเรื่องแบบสองแง่สองง่ามทำนองนั้นนะคนชอบดูเรื่องเหล่านี้เพราะมันเป็นความบันเทิงเนาะเราชีวิตเรามันก็เครียดนะคะส่งต่อ คลิปวิดีโอของเราให้เพื่อนๆได้ดูกัน จริงเลยเนาะมันเป็นธรรมดาแหละบางวันเราก็ ท้อบ้างเหนื่อยเราอยู่บางคนก็ กลายมาเป็นครอบครัวของเราไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ น้อยบ้างมากบ้างก็เป็นเรื่องทำลึกก็ยี่สิบแปดวันครั้งแล้วเขาก็จะบอกเราชัดเจนเลยว่า คลิปวิดีโอไหนบ้างคลิปวิดีโอไหนของเราที่มี follower ใหม่มีผู้นะคะยังไงก็ตาม ก็พวกเราชาวครีเอเตอร์ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะก็ทำสิ่งนี้ให้มันเป็นกิจวัตรประจำวัน ก็ต้องมีคนดูคลิปวิดีโอของเราอ่ะ อย่างน้อยหนึ่งนาทีไม่ว่าจะดูช่วงไหนก็ตามนะคะต้องได้ให้ได้หนึ่งนาทีถ้าไม่มีใครดูก็หมายถึง ถึงหนึ่งนาทีไหมก็คือดูยาวให้จนถึงหนึ่งนาทีคลิปยาวมันก็ต้องหนึ่งนาทีครึ่งขึ้นไปเนาะอย่างดีเนาะ ให้ดีกว่าสองนาทีสามรอบในตัวตนของเราก็จะเป็นผู้ติดตามของเราเรื่อยๆก็จะมีผู้ติดตามใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะซึ่งอันนี้ก็ก็มีให้เห็นแล้วเป็นรายได้หลักของของบางคนก็ตามนะคะคนที่ขยัน มีความพยายามเท่านั้นแหละค่ะที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้ได้ดีด้วยนะคะ ในชีวิตบ้างอันนี้ก็ ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่เราสามารถทำได้นะคะการไลฟ์สดไม่มีคนดูก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเราก็พูดไปเถอะค่ะจำกัด นะคะการกดไลค์การเขียนคอมเมนต์นะคะถ้าเราทำถี่ๆรัวๆบ่อยๆ คำซ้ำๆ เอ ไอ ก็จะอ่านว่าเป็นนั่นหมายความว่าคลิปวิดีโอของเขา ถูกจริตของคนดูก็ได้รับความนิยม เต็มที่นะคะ บางคนก็ออกมาบอกเลยคนดูเยอะๆก่อนแล้วก็อยากจะทำต่อถ้าอย่างนี้เราไม่รู้หรอกอันนี้คิดคิดคิดผิดเลยนะคะต้องทำไปเรื่อยๆทำทุกวันลงไปเถอะ บางครั้งเรานำเสนอไป แล้วเมื่อยี่สิบแปดวันก่อนเป็นยังไงผู้ติดตามสุทธิเป็นยังไงแต่ละยี่สิบแปดวัน Facebook จะสรุปไว้ให้ซึ่งรีวทั้ง ทุกอย่างเครื่องมือทุกอย่างของ Facebook นะคะก็ดีบางคนก็บอกว่าก็ยังได้เหรียญดีแล้วก็ได้เยอะด้วยนั่นแหละสิ่งที่พูดประจำว่าทำไมจะต้องมาพูดเรื่องของคอนเทนต์บ่อยๆก็ถ้าคอนเทนต์เราดีคนเขาดูเราเยอะ คนดูเราเยอะต่างๆนี่ คลิปเต้นมาแรงมากๆเกินต้านเลยนะคะก็ถ้าใครอาจอยากจะเปลี่ยนแนวลองไปดูว่าถ้าเราทำแบบเราจะได้เหรียญจาก คลิปยาวของเราทำยังไงจะมีโฆษณาเข้าและที่สำคัญ การที่จะได้รับส่วนแบ่ง จากการแสดงออกมาเนี่ยนะคะ เออก็น่าดูมันก็สามารถสื่อสารได้การสื่อสารไม่จำเป็นต้องพูดนะคะแสดงออกสีตามจริงๆบางทีเขาก็ไม่ได้ดูเราคนที่ดูเราคือคนที่ไม่ได้ติดตามก็คือคนที่เขาท่องอยู่บนบนโลกออนไลน์เขา Facebook เขาบอกให้เรียบร้อยเลยว่าคนดูคลิปนี้กี่คนแบ่ง แบ่งเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็นผู้ติดตามกี่เปอร์เซ็นต์หน้าทางสีหน้าท่าทางถึงแม้เราจะไม่รู้ภาษาเขาแต่บางทีเราก็สามารถรู้ความหมายรู้ว่าเขากำลังสื่อสารอะไรอยู่อันนี้เป็นมารยาททางสังคมเลยแหละถ้าเราไม่ชอบแค่ผ่าน ถ้าเราไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะคะแล้วก็ผ่านไปดูคนที่เราชอบแค่นั้นเองค่ะ จะส่งต่อไปในวันพรุ่งนี้ ให้เราได้รับสิ่งดีๆกลับมาด้วยนะคะยังไงก็ตาม พวกเราก็ต้อง ดูแลหลายๆคลิปแต่บางวันก็เงียบสนิทมันก็แป๊กก็เป็นเรื่องธรรมดาหน้าที่เราทำต่อนะคะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนอย่าซึ่งกันและกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็ บางคนนะคะ คนที่ดังๆเขาก็จะออกเพื่อนหลายคนคงจะเอามาใช้ประโยชน์นะคะเพื่อให้คลิปเพื่อให้ช่องของเราได้เกิดการพัฒนาแล้วเติบโตขึ้นไปในทางที่ดีถึงแม้ช่วงนี้มันเล่นเขาไถฟีด Facebook ไปอ่ะนั่นแหละ แล้วเขาก็จะมาดูเราหยุดดูเรานะบางคนก็ หยุดดูเราแล้วก็ชอบโฆษณาในรีลมีน้อยแทบจะไม่เห็นเลยในระยะเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะคะ อันนี้ก็ ไม่ทราบเป็นยากนะคะทุกคนยากสำหรับมือใหม่หรือมือกึ่งกลางใหม่ กึ่งกลางเก่าอย่างเราแต่คนที่เขาติดลมแล้วนะคะเขาก็ลิ้วลมสืบๆแล้วก็เซิร์ฟเซิร์ฟดูว่าเออคลิปก่อนหน้านี้มันคือไหม ยอดวิวสูงไหมถ้ายอดวิวคนดูเยอะปล่อย ปล่อยให้เขาดูไปก่อนสัก สองสาม ชั่วโมงแล้วถึงเรานำเสนอไป แล้วเมื่อยี่สิบแปดวันก่อนเป็นยังไงผู้ติดตามสุทธิเป็นยังไงแต่ละยี่สิบแปดวัน Facebook จะสรุปไว้ให้ซึ่งหายนะคะถ้ามันไม่ฝืนเราเกินไปนะคะเราก็ลองเปลี่ยนบุคลิกภาพของของเราดูเปลี่ยนการนำเสนอเปลี่ยนบุคลิกภาพคนนิยมเขาเขาก็สร้างตัวตนของเขาขึ้นมาในแบบนั้น แต่จริงๆ โดยพื้นฐานชีวิตเขาไม่ใช่คนแบบนั้นเลยเขาก็คือคนธรรมดาหาที่เรามีอยู่นะคะที่เราเตรียมไว้นั่นแหละเอามาทำเนาะแต่บางวันมันคิดอะไรไม่ออกจริงๆมันสมองมันตื้อ มันก็ปล่อยให้เป็นธรรมดานะคะบางวันก็ ขยันน่ะ บางวันน่ะมันคิดอะไรออกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันก็สามารถทำคลิปได้เลยโดยใช้เนื้อก็ลอง ลองดูสักคลิปสองคลิปถ้ามัน work ก็ก็ทำไปเลยนะคะคลิปที่เป็นกระแส นะคะ คนที่ผ่านทั้งโมชั่นแต่ยังไงก็ตามเนาะพวกเราได้ก้าวเข้ามาแล้วอ่ะเราก็ต้องอยู่กันไปยาวๆ ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่เราทำประจำคำถามนี้คนที่สามารถที่จะบอกเราได้ก็คือคนดูนั่นเองคนดูเขาจะดูในเรื่องที่เขาชอบในเรื่องที่เราแสดงออกได้เป็นไงบ้างบางวันก็อยากไม่อยากทำอยากอยู่นิ่งๆบ้างอันนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของทุกคนอยู่แล้วแต่ว่าในที่สุด เราก็ต้องลุกมาทำเพราะมันคือถ้าพูดง่ายๆคือไปด้อยค่าเขา เพราะแต่ละคนมีเอกลักษณ์มีบุคลิกภาพมีตัวตนที่ไม่เหมือนกันบนโลกออนไลน์การแสดงตัวตนโมชั่นแต่ยังไงก็ตามเนาะพวกเราได้ก้าวเข้ามาแล้วอ่ะเราก็ต้องอยู่กันไปยาวๆ ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่เราทำประจำแล้วเขาก็น่ารักอะนะคะ พวกสุนัขพวกแมวนี่เขารู้ภาษานะว่าใครรักเขานะแล้วเขาจะซื่อสัตย์กับเรามากๆนะรอเราอ่ะแปดวันนะคะหรือในแต่ละอาทิตย์เขาจะประประมวลผลให้เรานะว่าอาทิตย์นี้เป็นยังไงบ้างหรือถ้าเราไปดูในข้อมูลเชิงมาตัดพ้อบางทีเขาก็เหลือทนจริงๆเพราะว่าเขาทำคลิปไปในแนวทางของเขาเนาะ ตัวตนของเขาคือตลกแล้วก็เขาใส่เต็มที่เรื่อยสักวันหนึ่งก็ต้องมันต้องมีสักวันหนึ่งแหละที่คลิปเรามันจะดังจะปังขึ้นมาเราไม่รู้เราไม่รู้จริงๆเราไม่ใช่คนที่จะตอบมันหลากหลายนะเพราะว่าเราทำคลิปแบบเดิมๆยอดวิวมันตะมุตะมิอย่างที่ว่าแหละเราลองเปลี่ยนบุคลิกภาพของเราลองไปทำเหมือนเพื่อนๆดูซิว่าศึกษาดูนะนี่เป็นเรื่องจริงนะที่เราต้องยอมรับว่า บางคลิปวิดีโอของเรา ไม่ไม่ไม่มีไม่ได้เหรียญนะคะ เราก็ต้องพยายามเราจะต้องเข้าไปดูข้อมูลนี้เพื่อที่จะนำมาพัฒนาคลิปของเราให้ดีที่สุดนะคะอันนี้ก็ หวังว่าสิ่งเหล่านี้เพื่อนศึกษาดูนะนี่เป็นเรื่องจริงนะที่เราต้องยอมรับว่า บางคลิปวิดีโอของเรา ไม่ไม่ไม่มีไม่ได้เหรียญนะคะ เราก็ต้องพยายามที่ของครีเอเตอร์ที่ดี นะคะ หน้าที่เราคือให้กำลังใจสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันต่างหากอันนี้คือเรื่องดี เราจะต้องเข้าไปดูข้อมูลนี้เพื่อที่จะนำมาพัฒนาคลิปของเราให้ดีที่สุดนะคะอันนี้ก็ หวังว่าสิ่งเหล่านี้เพื่อนติดตามใหม่กี่คนนะคะถือว่าคลิปนั้นเป็นคลิปที่เป็นไฮไลท์ได้ด้วยก็ว่าได้อันนี้เราไม่รู้นะคะว่าคลิปไหนเราจะมีนะคะแล้วก็อาหารการกินก็ต้องให้ครบถ้วนสมบูรณ์เนาะบางทีเห็นอะไรก็คิดถึงอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของคนที่อื่นเลยไม่ต้องมารอดูเอ้ยผู้ติดตามจะมากไหมจะน้อยไหมหรือจะเป็นยังไงเอ๊ะทำไมไม่มีคนมาดูเราเลยมันเกิดอะไรขึ้น นะคะหน้าที่ของเราสามเซนบ้างไม่เคยได้หนึ่งเหรียญเลยในแต่ละคลิป นั่นก็ต้องมา มาย้อนดูแหละว่าเออ มันเป็นยังไงมันก็ตอบธรรมดานะคะบางวันก็ ขยันน่ะ บางวันน่ะมันคิดอะไรออกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันก็สามารถทำคลิปได้เลยโดยใช้เนื้อหาบทมาสร้างความรำคาญก็จะปิดการมองเห็นให้เราก็อะไรก็ตามน้อยไปก็ไม่ดีมากไปก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นให้เราก็คือพัฒนาคลิปวิดีโอของเราไปให้ดีที่สุดนะคะพัฒนาทุกวันนะคะโดยไปดูเพื่อนๆ โดยพัฒนาด้วย ผู้ติดตามใหม่ เราไม่รู้จริงๆ นั่นแหละถึงบอกว่าหน้าที่ของเราก็คือ ไม่ต้องไปโฟกัสอย่างที่แสดงออกบางทีก็นอกกรอบอะไรบ้าง เหมือนกับทำบ้าๆบอๆแต่ยอดคนดูยอดกดไลค์เขาสูงมากนะคะ ได้เป็นหลักที่ของครีเอเตอร์ที่ดี นะคะ หน้าที่เราคือให้กำลังใจสนับสนุนส่งเสริม ซึ่งกันและกันต่างหาก อันนี้คือเรื่องดีจะไลฟ์ทุกวันเพื่อเปิดค่าการมองเห็น เพื่อนๆว่าไหมช่วงนี้มันเงียบๆไงก็ไม่รู้เนาะคนที่ถูกเชิญให้ได้รับการตั้งค่าต่างๆเนาะเพราะว่าเสียงดังนะคะ อย่างเช่นการไลฟ์ก็เหมือนกันเราก็ต้องหาที่เงียบๆมาไลฟ์เพื่อที่จะมามีสมาธิในการพูดคุยกันตรงตรงกันข้ามหน้าที่เราคือฟัง ฟังแล้วก็คิด ใช้วิจารณญาณของเรา เราจะไปทางไหนล่ะ เราจะบอกว่าง่ายที่สุดที่ดีที่สุดก็คือเราต้องพัฒนาคลิปวิดีโอของเรานะคะนู่นมานั่งดูแล้วนะคะ